ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีอุณหภูมิ สามสิบเอ็ด องศา C กับถ้าเป็นฟาเรนไฮต์ก็เป็น แปดสิบแปดจุดเก้าสาม ไปเรื่อยๆนะครับ ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ วันนี้เรา จะมาทดลองใช้บอร์ดนาโนกับตัววัดอุณหภูมิ ดี เอส บี ดี เอส สิบแปด บี ยี่สิบ นะครับ บอร์ดนาโนคราวที่แล้วเนี่ยคลิปก่อนเราได้ต่อกับตัวเซ็นเซอร์นะฮะ แล้วก็ถัดมาเราได้ใช้ตัววัดอุณหภูมิตัวนี้ต่อเข้ากับบอร์ด Uno อาร์ สาม นะครับ ก็ไม่ง่ายๆยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับ อันนี้ถัดมาเราจะลองเปลี่ยนมาใช้นาโนต่อเข้ากับ ตัว ดี เอส บี สิบแปด ดี เอส สิบแปด บี ยี่สิบ นะครับ ก็เท่าที่ผมดูแล้วเนี่ยนะครับ ก็ต่อแบบ ต่อคล้ายๆกับตัวบอร์ด Uno อาร์ สาม นะครับ ต่อคล้ายๆกันนะครับ อันนี้เป็นตัว ชิปของเขานะฮะ ของ Dallas นะครับ สิบแปด บี ยี่สิบ มี ground นะฮะ เส้นกลางนี่สาย Data นะครับ เส้นริมก็จะเป็นสายโวลต์กับสายกาว สายกาวกับสายโวลต์อยู่ด้านข้างนะครับ สาย Data อยู่ข้างบนนะครับ ก็บอกว่า any digital pin ต่อเข้ากับ pin ไหนเบอร์ใดก็ได้นะครับ with แต่ต้องมี ตัว resistor สี่จุดเจ็ด เค โอห์มนะครับ pull up resistor นะครับ ก็คือป้องกันรบกวนสัญญาณตามที่ผมได้เคยอธิบายไว้แล้วนะครับ อันนี้เป็นตัวที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับ ต่อเข้ากับบอร์ดนาโน ไอตัวนี้ก็เหมือนเดิม นะฮะ ลบ วัดอุณหภูมิได้ลบห้าสิบห้าองศา C ถึงบวก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า องศา C นะครับ โวลต์ก็ใช้สามโวลต์ก็ได้ ถึง ใช้ได้สามโวลต์ถึง ห้าจุดห้า โวลต์นะครับ มีความ ค่าคาดเคลื่อนอยู่ที่ลบ ศูนย์จุดห้า นะครับ แล้วก็ แล้วก็ไอ้ลบคาดเคลื่อนเนี่ยลบ ศูนย์จุดห้า เนี่ยต้องอยู่ในช่วงนี้ด้วยนะ ช่วงที่ลบสิบถึงแปดสิบห้านะครับ ถ้าเกิน ถ้าต่ำกว่าลบสิบหรือเกินแปดสิบห้าเนี่ย ค่าคาดเคลื่อน ไม่ใช่ค่าตรงนี้นะครับ อันนี้คือความหมายของเขา ผมก็ไม่รู้ว่ามันน่าจะมากกว่าหรือน้อยกว่า นะฮะ แต่คิดว่าน่าจะมากกว่าแหละ นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู ข้อมูลเตรียมการที่เราจะต่อกันก่อนที่จะไปดูภาพวงจรนะครับ ตัว Arduino Nano นะครับ Arduino Nano ตัวนี้น่าจะไม่ใช่ R นะ จะเป็นเวอร์ชันอันนี้ผม ลืมแก้นะครับ ก็วันนี้เราจะใช้ Nano บอร์ด Nano นะครับ ตัวเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิ ตัวต้านทานนะครับ บอร์ด breadboard แล้วก็วันนี้เราไม่ใช้บลูทูธนะครับ มาดูก็ไม่ใช้ อ่ะแล้วก็สาย jumper นะครับ สาย jumper แหล่งจ่ายไฟวันนี้ผมใช้แหล่งจ่ายไฟจากตัวพอร์ตคอมพิวเตอร์ จาก ยู เอส บี นะครับจากต่อจาก COM port คือจ่ายไฟด้วยแล้วส่งข้อข้อมูลไปด้วย การเชื่อมต่อนะครับ <coughs> เอาคร่าวๆเลยนะ ก็ตรงนี้เส้นกลางเส้นสายเหลืองสายเหลืองเข้ากับขาอะไรก็ได้ แต่วันนี้จะให้เข้ากับ ดี สอง นะฮะถ้าคุณเข้า ดี สอง Code ก็ต้องเขียนเป็น สองนะถ้าคุณเข้าขา ดี สี่ เพราะว่า ดี สอง คุณไม่ว่างก็ตรงนี้ก็ต้องเป็นเลขสี่นะครับ ตัวต้านทานหนึ่งตัวนะครับ ต่อเข้ากับต่อขวางนะนะ ต่อเข้ากับตัวข้อมูลขาหนึ่งต่อเข้ากับตัว ground ขาหนึ่งตัวต้านทานไม่มีขั้วบวกขั้วลบนะครับ ต่อได้เลยนะครับ ตัวนี้ pull up ลองอธิบายไปแล้วในคลิปก่อนอ่านได้รายละเอียดอยู่ในนี้ทั้งหมดนะครับ วันนี้มาดูโปรแกรมกันโปรแกรมก็ ตัวนี้ driver ถ้าใครยังไม่ได้ลงใครมาดูคลิปนี้ครั้งแรกก็ลงได้ตามนี้นะครับทำตามนี้เลยนะ driver สำหรับใช้ตัววัดอุณหภูมิก็จะใช้ driver สองตัว onewire กับ DallasTemperature DallasTemperature หรือใครไม่ใช้ onewire ไม่ใช้ DallasTemperature ก็จะมี driver อีกตัวก็คือ driver ชื่อเดียวกับตัววัดอุณหภูมิเลยก็คือ ดี เอส สิบแปด บี ยี่สิบ อันนั้นก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ผมขอเลือกใช้อันนี้เพราะว่าอันนี้ยังไงเนี่ย คือผลิตโดย Dallas นะครับเขาก็ทำ driver มาโดยตรงนะครับ ก็หรือจะไปใช้ตัว ดี เอส สิบแปด บี ยี่สิบ ก็ได้นะ แล้วแต่ ขอให้ทำงานได้นะครับ Code ตัวนี้ Code เหมือน เอาจริงๆเนี่ย Code ที่ต่อกับตัววัดอุณหภูมิเป็น Code เดียวกับ ตัวที่ต่อ เข้ากับ Arduino Uno อาร์ สาม นะครับ ตัวเดียวกันนะ แต่ว่าครั้งนี้คลิปนี้ผมเพิ่มมา เพิ่มตัว แสดงแสดงอุณหภูมิที่เป็นฟาเรนไฮต์มานะครับ ก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับ ออพอเราเรียก driver มาแล้วนะครับ แล้วก็เราก็ต่อขากำหนดขา define นะครับ onewire ก็ข้อตัวข้อมูลเนี่ยให้ต่อเข้ากับ ดี สอง สอง นี่คือ สอง ของตัวบอร์ดนาโนนะครับ แล้วก็ประกาศตัวแปรนะครับ เรียกใช้ตัวแปรเซนเซอร์เข้ามาอ่านข้อมูลตรงนี้นะฮะ Setup baud rate นะครับ เก้าพันหกร้อย แล้วก็ตัวที่จะอ่านค่าอุณหภูมิจริงๆ ก็คือฟังก์ชันตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น C เป็นเซลเซียสนะครับ ตัวนี้เป็นฟาเรนไฮต์นะครับ ฟาเรน ไม่รู้สะกดถูกหรือเปล่านะฮะ H E I T มั้ง ฟาเรนไฮต์นะครับ ตัวนี้เป็นฟาเรนไฮต์ ฟาเรนไฮต์ก็ฟังก์ชันเดียวกับ ฟังก์ชันคล้ายๆกันต่างแค่ตัว C เป็นเซลเซียสตัว F เป็นฟาเรนไฮต์นะครับ นอกนั้นก็สะกดคล้ายกัน ก็ เก็บเข้ามาตัวแปร อุณหภูมิเซลเซียสเก็บมาที่ตัวแปร temp อุณหภูมิฟาเรนไฮต์เก็บมาที่ตัวแปร F temperature นะครับ ก็สั่ง print print ว่าพิมพ์นะครับ อุณหภูมิเป็นเซลเซียสเท่าไหร่ แล้วก็ขึ้นบรรทัดใหม่ พิมพ์อุณหภูมิเป็นฟาเรนไฮต์เท่าไหร่ แสดงค่าอุณหภูมิเป็นฟาเรนไฮต์นะครับ แล้วก็ขึ้นบรรทัดใหม่ ง่ายๆประมาณนี้นะครับ ลิงก์นี้ก็เป็นลิงก์เดิมนะครับ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง โอเค เดี๋ยวคราวนี้เรามาดูที่ตัวการต่อจริงนะครับ ครับ มามาดูกันนะครับ ก็ตัวนี้สาย ดี คิว สาย Data ต่อเข้ากับเบอร์สอง พอร์ตเบอร์สองนะครับ พอร์ตเบอร์สอง อันนี้นะ อันนี้ผมใช้ตัวสามโวลต์ เพราะว่าสเปคเขาบอก สามถึงห้า โวลต์ใช่ไหมครับ โวลต์ใช้สามโวลต์นะครับ สีแดงนะครับ กาวสีน้ำตาล ต่อเข้ากับกาวบนบอร์ดนะครับ สีแดงต่อกาวบนบอร์ดนะครับ ตัวนี้ก็เข้ามา breadboard breadboard ขาตัวนี้เชื่อมกับ register ก่อน แล้วก็ไปจ่ายไฟให้กับตัว ดี เอส สิบแปด บี นะครับ ขานี้เป็นขา Data เข้า register ก่อน แล้วก็ไปต่อเข้ากับ Data ของตัว ดี เอส สิบแปด บี ยี่สิบ อันนี้เป็นขา ground นะครับ ground ก็ต่อเข้า ground โดยตรงนะครับ อันนี้เป็นหน้าตาที่เราจะใช้วันนี้นะครับ ตัวนี้ ตัวกับตัวเดียวกับคลิปก่อนนะครับ แล้วก็จะผมจะเสียบปลั๊กโอเคนะครับ ก็จะเริ่มทำงานแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ทำการก๊อป Code เลย ก๊อป Code ตัวนี้นะครับ เราเปิดทุกคนเปิด Arduino ไอ ดี อี ขึ้นมาเลยนะครับ ก๊อป Code ตัวนี้ไปนะครับ เปิด Arduino ไอ ดี อี ขึ้นมานะครับ อ่ะ แล้วก็แปะไป แปะ Code ตัวนี้ไปนะครับ คราวนี้พอแปะเสร็จแล้วก่อนที่อัปโหลดข้อมูลมาที่ Tool นะครับ ดูตรงนี้ว่าเป็นบอร์ด Nano ไหม COM port มีเครื่องหมายถูกไหมถ้านะครับ แล้วก็ดูมุมด้านล่างขวามือจะเขียนว่า Arduino Nano on com นี่คือการเชื่อมต่อเรียบร้อย คราวนี้เรามาดู Library นะครับสำหรับท่านที่ยังไม่ได้ลง Library นะครับ ให้มาที่เมนู Sketch Include Library ถ้าลงแล้วมันจะขึ้นตรงนี้นะครับ อันนี้ผมลงไว้หมดละ DallasTemperature D ดี เอส สิบแปด บี ยี่สิบ อันนี้ยังไม่ได้ใช้นะครับ นี่แค่ลองลงดูเฉยๆ อันนี้ onewire นะครับ ถ้าใครใช้ตัว ดี เอส สิบแปด บี ยี่สิบ ตัวนี้ต้องเขียนจะใช้ Code อีกแบบหนึ่งนะครับ แต่ Code แบบที่เอามาทำเป็นตัวอย่าง demo เนี้ยใช้แค่ Dallas สิบแปด DallasTemperature กับ onewire ใช้ สอง ตัวนี้นะครับนะวิธีการลง Library หรืออะไรต่างๆ อยู่ในลิงก์อยู่ในโน้ตนะครับ สามารถที่เข้าไปดูได้เลยนะครับ นี้เราก็พอแปะ Code มาเราก็ compile เช็คก่อน syntax code ว่ามันถูกต้องไหม โอเค ไม่มี error นะครับ ก็คลิกอัปโหลด Uploading Upload Complete แล้วนะครับ เราก็มา to Serial Monitor นะครับ ก็เลื่อนขึ้นมา ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีอุณหภูมิ สามสิบเอ็ด องศา C กับถ้าเป็น Fahrenheit ก็เป็น แปดสิบแปดจุดเก้าสาม ไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ลักษณะเดียวกับตัว Arduino Uno อาร์ สาม ซึ่งเชื่อมต่อเซ็นเซอร์ อันนี้ค่อนข้างง่ายทีเดียวนะครับ ขั้นตอนยุ่งยากก็จะมีอันเดียวก็คือเรื่องลง library นะครับ ตอนลง library แต่ว่าผมก็ได้ทำคลิปแล้วนะครับ ก็ยังไงเข้าไปดูในโน้ตนะฮะ ในโน้ตจะมีอยู่ แล้วก็ลองไปดูคลิปย้อนหลังดูนะครับสำหรับวันนี้ก็แอดมินก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ได้เข้ามารับชมคลิปตั้งแต่ต้นจนจบนะครับสำหรับวันนี้แอดมินขอลาไปก่อน สวัสดีครับ